เออ เรียกเสียงทั้งเวทีทั้งห้างเลย
แสงตะเวนจ้า น้อยวันนา ลา ใจ เรา หาเขา บอกคือเขาแล้ว ไอ้คนเขา ยืนในทางทะลุมาแล้ว บอกเราเหลือใจ อยากเหลือแล้วอายนักมา หาแก้มบอกลา หา กัน น้องการนาหัวหอมหวานสวัสดีค่ะ มีบ้านก็ใช่กันค่ะพี่น้อง มีแวววะ เสียงวะ เออ
สาดดีขนาดนี้
เออ เสียเสียวอะ ขอบคุณค่ะ
สวดสว คนซ้ำแม่งมีเสียงมันพอสร้างวะ คือยังก่อนยี่ละ
น้องอุ้งอิงค่ะ
ฮะ
น้องอุ้งอิงค่ะ
น้องอุ้งอิงโอ
ค่ะ
้ เออ โอเคอายุจักปีลูก
16 ปีค่ะ
ฮะ16 ปีโอ้
ค่ะ
อนาคตยังยาวไปเอาโอเคอยู่นะเอา เสียงแล้วเป็นคนอำเภออะไรก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภออายุบ้านหยัง
เมื่ออยู่บ้านน้องคู่หมู่ 4
บ้านนี้วะ
อันนี้บ้านน้องคู่หมู่ 5แล้วอยู่หมู่ 4ค่ะ
โอ้ใกล้ใกล้ใกล้ๆกันแล้วครับไอ้เนี่ย อยู่หมู่ 14อยู่บ้านแห้งสารคาม ใกล้กันบ่อีหลานมันเอามาไล่มาให้อีหลา
มาออดิชั่นได้มาได้เลยเว้ย
นะ จอหนาอาจารย์นักดนตรีนะ
โอ้ก็เด็กมาได้แต่เว้นแต่ว่า
พอเสียง
ปาดพี่น้องครับลองลงมามาหัน
อยากให้ปรบมือให้กับบุคคลนี้นะครับ
อันนี้ลง มาจากหันมาหัน
ผมก็กับคุณลุง
ปาดพูดหน่อยๆมันแม่งมีไหม
สอนป้าอีกท่านหนึ่ง
เสียงมันเป็นท่อสร้างมา
คนใหญ่
ไปลองอยู่ไสก่อนอีหล่าเคยไปลองอยู่ไสก่อน
และก็คุณลุงศักดิ์มนตรีคุณป้าสมคิดตามบุญนะครับ
หนูไปตามเวทีที่เขาจ้างค่ะ
เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ
หมายถึงว่ารถแห่ก็เคยไปลอง
แม่นค่ะ
คุณพ่อจันสอนคุณแม่สม้ทวินผลบุญ
โอ เป็น หมอลำสอบหมอลำซิ่งก็ไป
คุณพิชิตชัยคุณจันแจ้งคุณหมูจิ้มสอนฝ้ายพร้อมด้วยบุตร
ไปค่ะหนูเพิ่งหัดรำได้ปีเดียว
บัดนี้ยังเรียนอยู่บ่เนี่ยหมายถึงว่า
หลาน ทุกท่านนะครับไม่อาจเอ่ยนาม
บ่จ้ะหนูเรียนกศน.เอาหนูบ่
นะครับและก็
อ๋อเรียนกศน.
มีเวลาไปเรียน
วันนี้เราได้รับความ ขอบคุณจาก
เรียนกศน.
พื้นที่ใกล้เคียงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะครับท่านสนองชัยบุรกรก็เสียงปรบมือให้เพื่อนแน่นะครับมาร่วมการร่วมงานและก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเจ้าของพื้นที่
เห็นน้องเขาทักมานะครับหลังจากที่นุ่มโจ ทัก นะครับหาศิลปินอยากได้ศิลปิน 2-3 คนขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ท่านทวีศักดิ์จันทูลผู้ใหญ่บ้านหนองคูหมู่
น้องเพิ่นก็เลยทักหา
5นะครับท่านพรสวัสดิ์แสงสกุลผู้ใหญ่
บัดนี้ เรียนกศน.
แม่นค่ะ
บ้าน
ถ้ามีงานนี่ไปได้ทุกงาน
หมู่ 4นะครับ
ได้ค่ะ
และก็ได้รับเกียรติจาก
ก็ซ้ำกันกับยังนี่วะนี่
บ่แมงปอ
คุณลุงนะครับร้อยตำรวจเอกวีร
เน้นนี่ 19
อ๋อในนี่10 กับหุ้นซ้ำกันครับบัดนี้
พันธ์จันสมุทรนะครับคุณลุงใหญ่นะครับจากสภ.คูคต
โต
ถือว่าน้องไม่ไต้ดาว
ปทุมธานี แล้วก็ร้อยตำรวจเอกวินัยจันสมุทรนะครับเป็นอีกท่านหนึ่งวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนเสีย
ไปเสริมจมูกอย่างน้อย กินข้าวอีกหลายๆ นี่กัน เคยบอกเคยไปอยู่หมอลำไยบ่เคยขึ้นเวทีหมอลำไยบ่
นายตำบล ก่อนจะให้คุณพ่อเพิ่นกล่าวเปิดงานอยากฟังเสียงเจ้า
บ่เคยค่ะ
บ่เคย
ภาพ อยากฟังเสียงเจ้าภาพนะครับเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเบาอยู่กับพี่กับน้องบุญดูลง
บัดนี้แม่เสียว่าเป็นห่วงซะบ่สมมติว่าไปงาน อันนั้นอันนี้แต่ว่าหมู่อยู่นี่ก็อยู่นี่เบิดเห็นบ่นั่นเห็นบ่ น้องแนนนี่นั่นก็19 ปีก็อยู่อำนาจเจริญนำกันคือกันมี
โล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 
คันน้องมักแม่ก็บ่ขัดค่ะ
ก็ขอกราบเรียน
ครับ แม่เคยหู
ทุกหน่วยทุกงานนะครับ
เคยเบิ่งหมอลำสาวน้อยบ่
ขอ
เคยอยู่ค่ะ
อ๋อมื้อนี้จักโลนี่จากบ้านมานี่
ขอบพระคุณ
สอง บ่แม่น <chuckles> บ่พอโลดอกค่ะ
พี่น้อง ที่มา
อ๋อคือ
อยู่หมู่ 4นี่ค่ะ
ร่วมงานในมื้อนี้เด้อครับ
จังหวะ
อยู่บ้านหนองคูค่ะ
จังหวะดีพอดีตอนนี้ไหม
งานนี้งานฟรี
ค่ะ
อ๋อ
ผม ในฐานะเจ้าภาพก็ขอให้เบิ่งหมอลำด้วยความสนุกสนาน
งานฟรี
อย่าให้มีเรื่องเกิดการตีกันทะเลาะวิวาทกัน
แต่ว่าบ่เคยเมืองสาวน้อย เคยเมืองบ่
ให้เบิ่ง
เคยอยู่ค่ะ เคย
โอ
หมอลำ
เบิ่งติด้ตามเพจ
ไปด้วยความราบ
ครับ
ตลอดค่ะ
รื่น
เคยติดตามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ
พี่น้องฟังเสียงแล้วเพียงไดครับพี่น้องครับ แต่ว่าเมืองแล้วโอ้
คือว่าเอาอปพล
บ่ธรรมดาครับ16 ปี
ตำบล
ถือว่าพรสวรรค์มี
จานหมู่ห้า
พรสวรรค์มี
แล้วก็ สหอผู้ใหญ่บ้าน
พรสวรรค์มี
กำนัน ขอขอบพระคุณอย่างสูง
อายุ 16 ปี
ไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็ร้องเล่นเต้นรำไปน้ำกัน ร้องเล่นเต้นรำเต้นได้บ่
เว้าหน่อยๆต้อยบักหลายนะครับขอบคุณอีกครั้ง
พอได้บ่
พอได้อยู่จ้ะ <laughs>
นะครับ วันนี้นะครับเรามีโดรนอากาศยานนะครับบันทึกภาพ
เพราะว่าอยู่นี่ก็ ร้องเล่นเต้นรำไปด้วยบางคนก็ร้องไปน้ำเต้นไปน้ำเพ่งชู้ใหญ่ๆนะ
ตรวจจับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบันทึกภาพการของงานบันทึกตรวจจับ
เราจะได้โชว์ความ
ค่ะ
อาวุธเรดาร์นะครับขอเรียนชี้แจงว่า
สามารถไปด้วย แล้วก็ถึงเวลาร้องก็ร้อง
ผู้ใดสีมาสั่งความ
เวลา
ค่ะ
วุ่นวายสั่งความไม่สงบภายในงาน
ลำก็ออกลำในลำเรืองที่นาออกไปเตยออกไปยังน้ำกัน
ให้ล้มเลิกความคิดนั้นเสียนะครับวันนี้
อายุ 16 ปีก็สมอซีแล้วเนาะ อนาคตยังไกลอนาคตยังไกล
ทางเจ้าภาพนะครับมีมาตรการรัดกุมนะครับลำดับต่อไป
พ่อมานำบ่นี่
พอมากค่ะ
นะครับเพื่อไม่เป็นการเสีย
พออยู่หน้าฮ้าน
อ๋อพ่ออยู่หน้าเวที
เวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านกำนันจักรีศรีทองนายตำบล
เอาลองสดๆให้ฟังจากเพลงนี่ เอาเพลงนางไอของน้องก็ได้บ่ไปยัง
กำนันตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
บ่ติดลิขสิทธิ์ว่าลองสดๆดึงไม้หน่อยอย่างน้อย
นะครับประธานในพิธีกล่าวพูดคุยกับพี่น้องบ้านหนองคู่และกล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เริ่มเลยบ่คะ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
อ้ายก็ได้
นะครับ
ฉายาผาแดง
วันนี้นะครับ พี่น้อง
จากมือแห
ที่ได้มาร่วม
่บั้งไฟ สมัยเรียนม
เปิดหมอลำคณะใหญ่
เป็นคู่จิ้นอินแฮง
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ
จนแอบฝันไปฮอดงานแต่ง
โดยท่านเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เสียดายแฮงบุญหัก
และทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ
บ่เถิ ง
ให้กับคุณพ่อเรียน
อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพ้อปัญหา
สองฝ่าย นะครับ คุณแม่รอดสองฝ่ายนะครับ โดยที่ขาดก็ได้นะครับเจ้าภาพใหญ่
น้องเลยต้องมั่งสัญญาเข้าวิวาแบบว่าใจ
นะครับ หลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณเทียนสองฝ่ายนะครับ
ขาดครึ่ง
แล้วก็คุณเสือ
วันที่อายได้ดี
รวมคุณแม่บัวสอนสองฝ่าย
ชาวบ้านบายสี
นะครับ
น้องได้แต่ลี
แล้วก็ คุณประสิทธิ์นะครับ
บัง
เจ้าภาพใหญ่นะครับ
บ่กล้าไปห่วมไปฮอดไปถึง
คุณยุพินสองฝ่าย นะครับ คุณศักดิ์พลตรี
ชาตินี้ได้ลี
นะครับ คุณสมคิดคำบุญนะครับคุณจันสอน
เหตุใจ มื้อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอ้ายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ล่ม คือหนองหานใหญ่ แต่กะเฮ็ดคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอ ขาดใยสายแน่น คิดฮอดผาแดงนางไอฮักแฮง แต่สุดทางฝัน อีกจักชาติก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไป ถวายพญาแถน อีนางไอยังมั่นยังแก่น รอผูกสายแน่น ผาแดงของน้อง
ใช้ได้ ใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
เอา จะได้กับฝากแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เป็นจะได้พี่น้องจังโปรดติดตามหรือพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆ ครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เยอะๆ ครับว่านะครับ เป็นแบบใดครับ น้องเฮาสิโอเคบ่ครับ เสียงเป็นแบบใดพี่น้องจังคอมเมนต์ เป็นตารับบ่เป็นตารับหรือ